ในปลายศตวรรษที่ 19 แมนเชสเตอร์คือหัวใจของการปฏิวัติอุตสาหกรรม เมืองนี้เต็มไปด้วยแรงงานอพยพ ทั้งคนอังกฤษจากชนบท และแรงงานจากต่างแดน ควันจากโรงงานและเสียงเครื่องจักรไอน้ำคือภาพที่ชินตา แต่ท่ามกลางความวุ่นวายและความยากจนกำลังจะมีบางสิ่งเกิดขึ้น สิ่งที่จะกลายเป็นสัญลักษณ์ของเมืองนี้ไปอีกกว่าศตวรรษ ในคศ 1880 ที่โบสถ์เล็กๆ แห่งหนึ่งในเวสต์กอร์ตัน บาทหลวงแอนคอนเนล และกลุ่มอาสาสมัครเริ่มต้นทีมฟุตบอลเล็กๆ จุดประสงค์ง่ายๆ คือ หยุดไม่ให้เยาวชนในย่านนี้พัวพันกับอาชญากรรม พวกเขาเรียกทีมนี้ว่าเซนต์มาร์คส์เวสต์กอร์ตัน ทีมเซนต์มาร์คลงแข่งขันกับสโมสรเล็กๆ รอบเมือง และค่อยๆ เป็นที่รู้จักในแวดวงฟุตบอลสมัครเล่น ในปี 1887 พวกเขาย้ายไปใช้สนามใหม่ที่ High Road และเปลี่ยนชื่อเป็น Ardwick Association Football Club Ardwick AFC เริ่มเล่นในระดับสูงขึ้น เข้าร่วมการแข่งขันในฟุตบอล Alliance และต่อมาได้เข้าร่วมฟุตบอลลีก แต่การขยับสู่เวทีใหญ่ก็ทำให้ปัญหาการเงินเริ่มก่อตัว ปี 1893 Ardwick AFC ประสบปัญหาหนี้สินจากค่าใช้จ่ายเกินตัว การจัดการไม่รัดกุมทำให้สโมสรต้องเข้าสู่ขั้นตอนล้มละลาย แต่ในซากปรักหักพังนี้ก็กำลังจะมีการฟื้นคืน และในปี 1894 แมนเชสเตอร์ซิตี้ฟุตบอลคลับถือกำเนิดขึ้นอย่างเป็นทางการ พร้อมชุดแข่งสีน้ำเงินอ่อน ซึ่งกลายเป็นเอกลักษณ์ตลอดกาล ในยุคแรกของศตวรรษที่ 20 แมนเชสเตอร์ซิตี้เริ่มสร้างชื่อในเวทีฟุตบอลอังกฤษ ปี 1904 พวกเขากลายเป็นทีมจากแมนเชสเตอร์ทีมแรกที่คว้า FA คัพชัยชนะนี้ไม่เพียงสร้างชื่อเสียง แต่ยังเพิ่มฐานแฟนบอลมหาศาล ปี 1923 สโมสรย้ายไปใช้สนามใหม่เมนโรด สนามนี้ถูกขนานนามว่าเวมบลีย์แห่งเหนือ ด้วยความจุกว่า 80,000 คน แต่แม้จะมีสนามใหญ่และแฟนบอลเหนียวแน่น ซิตี้ยังคงขึ้นขึ้นลงลงในลีก เรื่องราวแบบนี้จะกลายเป็นเอกลักษณ์ของซิตี้ในหลายทศวรรษต่อมา ปลายทศวรรษ 1960 ถึงต้นทศวรรษ 1970 คือยุคทองสั้นๆของซิตี้ พวกเขากวาดแชมป์ลีก FA คัพ ลีกคัพ และยูโรเปียนคัพวินเนอร์สคัพ แต่หลังจากนั้นความสำเร็จก็หายไปทีละน้อย ปัญหาการเงินและการบริหารผิดพลาด ดึงทีมเข้าสู่วังวนตกชั้น ช่วงปลายทศวรรษที่ 20 แมนซิตี้ตกไปเล่นถึงดิวิชั่น 3 ปัจจุบันคือลีกวัน แต่นั่นไม่ทำให้แฟนบอลหายไป เมนโรดยังเต็มไปด้วยเสียงเชียร์ เพราะสำหรับพวกเขาซิตี้ไม่ใช่แค่ทีมฟุตบอล แต่มันคือครอบครัว ในปี 2003 ซิตี้ย้ายเข้าสู่สนามใหม่ City of Manchester Stadium การมาถึงของบ้านหลังใหม่นี้คือสัญญาณของการเริ่มต้นบทใหม่ และอีกเพียง 5 ปีต่อมา การเปลี่ยนแปลงครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรก็มาถึง ปี 2008 เชคมันซูบินซาเยดอัลนาฮายาน จากอาบูดาบีเข้าซื้อสโมสร เงินทุนมหาศาลหลั่งไหลเข้ามา ซิตี้ทุ่มซื้อนักเตะระดับโลก และสร้างทีมระดับแชมป์ ปี 2012 ประตูของเซอร์จิโอ อัลเกโรในนาทีสุดท้าย ปิดฉากฉกรรจ์ฤดูกาลพรีเมียร์ลีกอย่างดราม่า และตั้งแต่นั้นมาแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ไม่เคยหันหลังกลับ จากโบสถ์เล็กๆ ในเวสต์กอร์ตัน สู่แชมป์ยุโรป และสโมสรระดับโลก เรื่องราวของแมนเชสเตอร์ซิตี้คือบทพิสูจน์ว่า ความฝันเล็กๆ ในชุมชนหนึ่ง สามารถก้าวข้ามกาลเวลา และเปลี่ยนเป็นตำนานที่ไม่มีวันลบเลือน ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง W Story ด้วยนะครับ